บ่มีอิหยังบอกได้ว่านั่งร้านหรูๆกินของแพงๆแล้วมันสิแซ่บแล้วก็มีความสุขสำหรับเรา แล้วก็บ่มีอิหยังบอกได้ว่ามานั่งกินติดดินติดฝุ่นกลางทุ่งกลางท่าแบบนี้ ซุคนสิมัก นี่ล่ะเขาเอิ้นวิถีชีวิต บ่งบอกวัฒนธรรมที่ไผเห็นก็ต้องฮ้องอ้อ ไทนี่กินแบบนั้น ไทนั่นกินแบบนี้ อย่าไปคิดว่าซุคนสิมักกินแบบเฮา มักไผมักมันกินตามพ่อตามแม่ เขาถูกเลี้ยงมาแบบใดเขาก็มักกินแบบนั้น เฮาถูกเลี้ยงมาแบบใดเฮาก็มักกินแบบนั้น เซาเอาเจ้าของไปเปรียบเทียบกับคนอื่นว่า เขาคือได้กินแนวนั้น เฮาคือบ่ได้กินคือเขา เซาคิด เพราะแนวกินที่ถูกปากเฮา มันบ่ได้ถูกปากซุคน แนวกินดีๆที่คนเอิ้นคนว่าอาจบ่ได้ตัดสินจากมูลค่าแพง ขึ้นห้างข้ามทะเล แต่แนวกินดีๆของแต่ละคนมันขึ้นอยู่กับความสุขที่ได้กิน เพราะอย่าลืมว่าการได้กินคือความสุขอย่างหนึ่งของคนเฮา บางเทื่อการกินหรูกินแพงเกินไปก็อาจบ่ได้การันตีว่ามันมีความสุข มันก็อาจสิกินเพื่อวัฒนธรรมสังคม บ่แม่นซุหม้องซุบ่อนเขาสิกินคือเฮา เฮ็ดแตกต่างหลากหลายวิธีการเฮ็ด กินรสชาติบ่คือกัน อย่าเอาแนวแซ่บของเฮาไปเปรียบเทียบกับคนอื่น